ไปไปกันครับ ผมพามาดูทุเรียนหนึ่งเดือนหลังจากใบเขียวร่วงทั้งต้นนะครับ เนื่องจากหน้าแล้งที่ผ่านมาคือร้อนมากร้อน ร้อนจนทุเรียนมันไม่ตื่นเลยเนาะแล้วก็ใช้พลังงานสะสมจนหมดพอมาเจอฝนแรกเนาะฝนแรกฝนที่สอง ใบใบเขียวร่วงหมดเลยครับต้นนี้หนักหน่อย หนักตรงที่ กิ่งเหี่ยวแห้งไปเยอะเลยครับไปครึ่งต้นด้านที่ทิศตะวันส่องนะครับ นี่นะครับ จะเห็นว่าต้นนี้หนักมาก ด้านที่พระอาทิตย์ส่องเนาะอันนี้เนี่ยเป็นรูป หลังจากใบเขาร่วงหมดเนาะผ่านมาสองอาทิตย์ต้นนี้ตอนที่ใบเขาร่วงหมดผมไม่ได้ถ่ายนะครับ ใบก็จะเหลือแต่ใบอ่อนอ่อนจริงๆอ่อนแบบเหี่ยวตกทั้งวันเลยผ่านมาสองอาทิตย์ก็ยังตกอยู่นะครับ กิ่งแห้งก็ยังแห้งอยู่ครับเห็นไหมกิ่งที่ยังแห้งก็ยังแห้งอยู่ ผมจะให้ดูนะครับว่าทุเรียน ที่กิ่งเหี่ยวกิ่งแห้ง เนื่องจาก สภาพอากาศไม่เหมาะสมหรือใบร่วงจากเค็มปุ๋ยหรืออะไรต่างๆนะครับที่ไม่ใช่โรคราเข้านะ เขาสามารถแตกยอดใหม่ที่ ที่กิ่งที่เหี่ยวแห้งได้นะครับลักษณะการดู ก็คือถ้าเกิดว่ามีราขาวมีสปอร์สีขาวนะครับก็จะเป็นฟิวซาเรียมแต่ถ้าเหี่ยวจากสภาพแวดล้อมไม่เหมาะสมการดูแลไม่เหมาะสมเขาจะเหี่ยวแบบฟีบลงมาเลยเหมือนเหมือนโดนดูดน้ำเลี้ยงออกนะครับ แต่ถ้าเป็นโรคเนี่ยเขาจะเป็น เหี่ยวแบบเน่าๆดำๆนะครับผมอธิบายไม่ถูกอันนี้ก็ฟีบขึ้นมาเลยอันนี้ดูก่อนเนาะว่าสอง สองอาทิตย์หลังจากที่ใบเขียวร่วงหมดนะครับ แล้วก็มีใบเหลือแต่ใบอ่อนที่แตกยอดใหม่ ก็คือทุเรียนที่นอกแดดรุนแรงมาเนาะ แล้วก็มาโดนฝนเนี่ยใบมันจะร่วงแต่ว่าลักษณะเด่นของเขาคือ ก่อนที่ใบเขาจะร่วงคือเขาจะแตกยอดใหม่นะครับแสดงว่ายอดใหม่นั้นขึ้นอยู่แล้วนะครับแล้วก็แต่เป็นยอดอ่อนๆใบอ่อนๆแล้วมีกิ่งเหี่ยวแห้งเยอะเลย อันนี้ผ่านมาสองอาทิตย์นะครับใบเริ่มมีสีเขียวปนมาครับ อันนี้สภาพปัจจุบันถ่ายเมื่อเช้านะครับ ดูลักษณะใบต่างเยอะนะครับอันนี้ตอนแรกนี้ อืมใครเห็นก็ว่าตายอะครับเป็นใบอ่อนๆแล้วก็แบบเหี่ยวตกเลยนะครับ ตกหนักกว่านี้อีกอันนี้ก็มียอดอ่อนขึ้นมาอีกเนี่ยพวกนี้ตกลงหมดเลยเห็นไหมครับคอพับหมดเลย คอพับตกหมดเลย แล้วมาดูที่ผมถ่ายเมื่อเช้านะครับดู คอเขาตั้งหมดแล้วนะครับแล้วก็มีตั้งปีใหม่นะครับตั้งปีใหม่ขึ้นมาแล้วกิ่งที่เหี่ยวนั่นนะครับมียอดทุเรียนไปขึ้นตรงกิ่งที่แห้งด้วย เดี๋ยวดูในวิดีโอเนาะครับนี่จะเห็นว่าปีมันปีมันสวยเนาะปีมันยาวๆเรียวๆสวย ดูตรงนี้ครับ นี่ อันนี้ยอดนี้แห้งแห้งไปแล้วนะครับแต่ว่าก็ขึ้นใหม่ตรงนี้ ผมไม่ได้ตัดกิ่งออกนะครับเนื่องจากผมเห็นว่าไม่ได้เป็นเชื้อรานะครับ เนี่ยครับเหี่ยวแห้งไปหมดเลย ไปผมพาไปดูวิดีโอกัน วิดีโอนี้ผมถ่ายเมื่อเช้านะครับถ่ายเมื่อเช้า เหลือครึ่งต้นนะครับ ก็จะเป็นด้านทิศตะวันส่องแล้วครับ ถ้าจากสภาพอากาศส่วนมากก็จะเป็นแบบนี้ประมาณนี้นะครับ ด้านที่พระอาทิตย์ส่องด้านที่พระอาทิตย์ส่องตอนที่มันหน้าร้อนนะครับไม่ใช่ตอนนี้ตอนนี้ตะวันมันเคลื่อนมานิดนึงแล้วนะครับอันนี้เป็นตอนหน้าร้อนตอนหน้าแล้งนะครับสองด้านนั่นแหละ เนี่ยตรงนี้สังเกตชัดเจนนะครับว่า กิ่งยอดตรงนี้เสียไปหมดเลย แล้วเขาขึ้นมาขึ้นปีใหม่ข้างบนเห็นไหมครับตรงนี้โล้นไปหมดเลย กิ่งนี้เหี่ยวแห้งไปหมดเลยนะครับ มีมุมทางซ้ายมือเนี่ยครับซ้ายล่างเนี่ย จากกิ่งที่แห้งเนี่ยมีปีออกมาแบบสวยเลยครับ เนี่ยครับ เนี่ยตรงนี้ชัดเจนนะครับ มีปีขึ้นใหม่สวยเลย เนี่ยครับลักษณะของกิ่งที่แห้งจากสภาพอากาศไม่เหมาะสมหรือว่าการดูแลไม่เหมาะสมเค็มปุ๋ยก็เหี่ยวแบบนี้นะเหี่ยวแบบฟีบเข้ามา ไม่ไม่มีลักษณะของการเน่าหรือว่าสปอร์สีขาวนะครับ ต้นนี้หนักนะครึ่งต้นเลย หายแล้วดูผมจะจัดทรงได้ใหม่ไหม เริ่มหายแล้วครับ แห้งไปเยอะเลยประมาณห้าหกกิ่งหนึ่งเดือนผ่านไปเริ่มตักตั้งหลักได้นะครับเขาจะตั้งหลักได้จากตอนไหนนะครับก็ตั้งหลักได้จากตอนที่คอใบเขาตั้งขึ้นมาครับ คอใบตั้งขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ ปรุงอาหารได้นะครับรากก็เริ่มทำงานนะครับสังเคราะห์แสงได้โรงครัวเริ่มเปิดนะครับ ก็เริ่มใส่ปุ๋ยเริ่ม ฟื้นสภาพได้เร็วขึ้นนะครับก่อนหน้านี้ต้องกิน พวกทางฉีดอย่างเดียวเนาะครับ ตอนนี้เริ่มฟื้นนะครับ พอเริ่มมีใบเขียวก็ ใส่ทางดินไปครับ รับรองฟื้นครับ อันนี้ผมเริ่มขุดขุดแล้วนะครับขุดยังไม่เสร็จมันมันเยอะ สิบห้าไร่ขุดมันมันมีโซนที่มันดินแข็ง ส่วนมากต้นแบบนี้เนี่ยอาการแบบนี้เนี่ยผมไปดูที่โคนต้นจะเป็นต้นที่ดินแข็งมากเลยนะครับ แล้วพอโดนโดนน้ำฝนเนาะน้ำฝนมากๆมันจะกลายเป็นดินเหนียวๆอะครับ ขุดให้มันมีโพรงอากาศหน่อย มีโพรงอากาศมีช่องให้รากเข้าซ้อนชอนชัยหน่อยเนาะครับ ผมว่าผมว่ารอดแล้วนะต้นนี้รอดแล้วรอดแล้วคือเหลืออย่างเดียวคือว่าผมจะจัดทรงได้ใหม่แค่ไหนดูกิ่งนี้นะครับที่ยอดเขาแห้งหมดเลยมันมีตาขึ้นมาตรงนี้น้อยๆเนี่ยครับเห็นไหม ถ้ามันนานไปมันใหญ่ขึ้นผมก็จะตัดตรงนี้นะครับตัวนี้ก็จะตัดตรงนี้ ดูตรงโคนกิ่งนี่แหละว่ามันจะมีตาขึ้นได้เยอะแค่ไหนนะครับ กิ่งที่แห้งตรงนี้เดี๋ยวก็จะมีตาขึ้นมาใหม่เนาะ ตาขึ้นมาตรงตำแหน่งเดิมเลย เดี๋ยวรอดูกันครับว่ามันจะเหลือแค่ว่าจะจัดทรงได้ กลับมาได้ทรงดีแค่ไหนละครับแต่ว่าเรื่องรอดรอดแล้วล่ะครับเดี๋ยวพอเดินโดนปุ๋ยฟื้นสภาพไปรับรองเจิดแน่นอน หนักนะครับต้นนี้ใครเห็นก็ว่าตายมี เอฟ ซี มาสวนก็ยังบอกว่าตายจะจะเด็ดยอดมันทิ้งผมบอกว่าอย่าทำมันยังไม่ตายมันไม่ได้เป็นเชื้อรามันมันไม่ตาย รอดนะครับรอดดูสภาพแล้วรอดครับรอด ปีสวยด้วย เป็นปีปีทรงยาวๆเนี่ยผมว่าถึงจะเล็กๆนะแต่ว่าเป็นทรงยาวๆเรียวๆรอดครับยาวด้วยใบยาวใบสวยด้วยแต่ถ้าเป็นสั้นๆป้อมๆนี่ก็ อีกเรื่องนึงนะครับอันนี้ทรงยาวๆทั้งนั้นเลยมีแต่ทรงเรียวๆทั้งนั้นเลยครับ ผมว่ารอดนะรอดรอดผมผมผมพอใจละต้นนี้ มีอีกหลายต้นเริ่มเริ่มดีขึ้นนะครับ ขอให้ หายก่อนที่ฝนจะหมดเนาะฝน น้ำฝนนี่โตดีมากเนาะ ขอให้ได้โตโตในฝนนี้ด้วยครับ ขอบคุณครับผมสวัสดีครับมาอัปเดตให้ฟังนะครับมาอัปเดตให้ฟังขอบคุณครับ